สวัสดีค่ะ วันนี้นุชชี่นะคะจะพาเพื่อนๆมาไหว้พระที่วัดปทุมวนาราม หรือที่ชาวบ้านมักจะเรียกกันว่าวัดสระปทุมนะคะ วันนี้นุชชี่แวะมาไหว้พระนะคะ ที่วัดปทุมวนาราม ราชวรวิหาร หรือชาวบ้านชอบเรียกกันว่าวัดสระปทุมนะคะ บรรยากาศแบบว่าร่มรื่นมากเลยค่ะ ก็คือว่าเป็นวัดที่อยู่ใจกลางเมืองอ่ะ เพื่อนๆคิดดู มันอยู่ระหว่างห้างชื่อดังอ่ะ อยู่ระหว่างกับห้างสยามพารากอนกับเซ็นทรัลเวิลด์แล้วแบบ ร่มรื่นมาก เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในจะมีเป็นแบบว่าสวนป่าเลยเขาเรียกว่าป่ากลางใจเมืองได้เลยก็ว่าได้ แล้วเขาก็จะมีกิจกรรมจิตอาสานะคะ ให้กวาดลานธรรมกวาดใบไม้ได้เลยเฮ้ยเยี่ยมอ่ะเดี๋ยวเราไปลองกวาดบ้างดีกว่า พระวิหารแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานพระเสริมและพระแสง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่แบบศิลปะล้านช้างเวียงจันทร์ ว้าว ก็เพื่อนๆอยากจะมาสักการะก็เข้ามาได้นะคะ ก็จะมีคาถาบูชาหลวงพ่อเสริมข้างหน้าด้วยเนาะ มากันมากัน ก็ข้างหลังนุชชี่นะคะ ก็เป็นพระอุโบสถของวัดปทุมวนารามนะคะ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระสายหรือพระใสนะคะ โอ้โห พอไปดูประวัติความเป็นมาของพระใสนี่ไม่ธรรมดานะคะ อัญเชิญมาจากเมืองมหาชัย แคว้นล้านช้าง สมัยรัชกาลที่สี่ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะกันนะคะ ไปค่ะทุกคน พระเจดีย์วัดปทุมวนาราม เป็นที่ประดิษฐานพระบรมอัฐิ พระราชสรีรางคาร และพระอัฐิของพระเจ้าอยู่หัว และพระราชวงศ์ในราชกุลมหิดลหลายพระองค์ ตอนนี้เราก็เดินมาสู่ด้านในแล้วนะคะ ซึ่งจะมาเจอศาลาพระราชศรัทธานะคะ ซึ่งจะใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรมกันนะคะ พอเราเข้ามาเสร็จก็จะเห็นคนกวาดใบไม้กันเต็มเลยอะบรรยากาศดีๆ จิตอาสาด้วยนะ ไม่ได้บังคับนะ ใครอยากมาทำก็มากวาดกันได้นะคะ ไปกันเลยค่ะ เฮ้ยดีอ่ะเราไม่ต้องเขินอายแล้วไม่ได้กวาดคนเดียว <laughs> มีทั่วเลย ไหว้พระเสร็จแล้ว กวาดใบไม้เสร็จแล้ว ชมวัดเสร็จแล้ว ก็นั้นก็ต้องปิดคลิปแล้ว ที่ต้องพูดกระซิบกระซิบเพราะอะไร เพราะตอนนี้เราอยู่ในสวน ซึ่งเขากำลังกวาดใบไม้อยู่ แล้วก็จะมีคนนั่งสมาธิกันอยู่ เราก็ต้องแบบ เบาๆนิดนึง ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจที่จะมา สักการะ พระเสริม พระใสพระแสง ก็เรียนเชิญมาได้นะคะ ที่วัดปทุมวนาราม หรือจะชวนเดอะแก๊งมากวาดลานวัดกันก็ได้ ดีมากเลยอ่ะ ทุกคนมาถึงมาหยิบไม้กวาดคว้าบุญเต้วแล้วก็กวาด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 กันเลยอ่ะ ดีมากเลย ก็เอาบุญมาฝากทุกๆท่านเลยนะคะ สาธุ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วทริปหน้าจะพาไป ไหว้พระที่ไหนให้บุญอัพ ก็ติดตามกันนะ บ๊ายบาย